โทษนะคะ ขอถามทางหน่อยได้ไหมคะ ไม่ทราบว่าเส้นทางของความสำเร็จเนี่ยไปทางไหน อ๋อ คุณขับตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่ต้องย้อนกลับ จะเจอถนนคนดูถูกก่อนค่ะ แล้วก็จะมีแยกล้มเหลวอยู่ตรงนั้น เลี้ยวขวาเข้าซอยริบหรี่ค่ะ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลย ลอดอุโมงค์ผิดหวังก่อนนะคะ แล้วก็ให้เลี้ยวขวาตรงสี่แยกท้อแท้ยังนะคะยังไม่ถึงขี่ยาวๆไปเลยค่ะ
อันนี้คือการหมักปุ๋ยเหรอ
ขี่ยาวๆไปก่อนบนถนนอุปสรรค และแถวนั้นเนี่ยก็จะมีคลองถอดใจอยู่ข้างๆเลยค่ะ
หมักผสมดินเหรอหรือว่าไง
ไม่ต้องห่วงนะคะ มันจะมีจุดสังเกตอยู่ค่ะ มีคลองนะคะ ตรงนั้นเนี่ยก็ให้ข้ามสะพานล้มเหลวไปค่ะ
ดินที่เราปลูกไปแล้ว
ตรงนั้นจะล้มลุกคลุกคลานหน่อยๆค่ะ ถนนเนี่ยมันก็จะ
กลับมาใช้ใหม่ก็ต้องมีการผสม
มีหลุมมีบ่อบ้างนะขับไปอีกหน่อยไม่กี่อึดใจเดียวค่ะ ก็จะถึงถนนแห่งความสำเร็จแล้วค่ะ สู้ๆนะคะ เช็คลมยางหรือยัง
พอเวลาทำอย่างเงี้ย ผมก็จะเอาหมักไว้เลยคืนหนึ่ง ให้มันไอ้น้ำ แต่อันนี้เราจะผสมต่อเนื่องเราก็เลยต้องคลุกเคล้าเองเลย เอาน้ำหยดอย่างเงี้ย ถือไว้ให้เดี๋ยวจะผสม
น้ำไหลอย่างกระฉี่
ไม่ได้ผ่านปั๊ม ไอ้ฝนเลยมาป่ะ โอ้ดินแข็งปักเลย ตั้งไว้นานจัดอ่ะ โอ้ย ดินมันเสียแล้ว เด็ก
แห้ง
ดินมันตายหมดแล้ว จุลินทรีย์อะไรต่างๆตายหมด อย่าไปอยู่ใต้ ดินมันแข็งเนี่ยมันจะเอาไม่ออก ดินมันแข็งไป โอ้ ดินมันตายหมดเลย แต่ให้ดีพวกดินอย่างนี้ต้องเอาแช่ไว้เป็นคืนๆ เดี๋ยวพอเจอความชื้นเขาก็จะนิ่มแล้ว บอกดินอย่างเงี้ยปลูกผักได้ไหม รดน้ำเลย ให้ชุ่มๆรดแต่ตรงดินมัน เห็นไหมพอเดินความชื้นแล้วมันแตกง่าย ให้มันโดนความชื้นไว้ เรียกว่าเหมือนสตาร์ฟไว้พอเจอความชื้นเขาก็ละลายออก ยังไม่ต้องผสมเก็บแรงไว้กรอก อ้าวลืมเอาไอ้ที่กรอกมา กระป๋องสไลด์อ่ะ เจอหินต้องเอาออก